คลิปวิดีโอนี้นะครับเลนก็จะมารีวิวนิยายวายกลายเป็นซีรีส์พี่เจตคนกลาง แล้วเราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนก็จะมารีวิวนิยายวายกับทุกคนได้ดูกันบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในนิยายที่ถูกหยิบนำมาสร้างเป็นซีรีส์นั่นก็คือเรื่องพี่เจตคนกลางวันนี้นะครับเรนก็จะมาเล่ารายละเอียดต่างๆของเรื่องนี้นะครับให้กับทุกคนได้ฟังกันตั้งแต่ตัวของรูปเล่มนะครับเนื้อหาแล้วก็ความรู้สึกของเรนหลังจากอ่านจบเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับเลนก็จะมาแนะนำในตัวของรูปเล่มก่อนละกันว่าเรื่องนี้นะครับมีความน่าสนใจยังไงบ้างโดยเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าพี่เจตคนกลางที่พิมพ์โดย Deep Publishing นะครับแต่งโดย Little Bear เก้าหก บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยรูปเล่มค่อนข้างที่จะหนามากๆมีทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หน้านะครับแบ่งเป็น ยี่สิบ ตอนหลักแล้วก็ ห้า ตอนพิเศษมาในราคา สี่ร้อย บาทบอกเลยนะครับว่ารูปเล่มเนี่ยดีมากๆทุกคนรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆโดยเฉพาะปกด้านในนะครับเนี่ยก็จะถอดให้กับทุกคนได้ดูนะว่าเฮ้ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างบอกเลยนะครับว่ารายละเอียดอ่ะดีจริงๆนะเขาอ่ะใส่มาแบบเยอะมากนะครับมีชาไข่มุกเอยไข่ดาวต่างๆแล้วก็ด้านในเออดีต่อใจมากมายนะคะเพราะว่าจะเป็นภาพของพวกเขาที่มีความหวานแล้วก็กุ๊กกิ๊กต่างๆกันเกิดขึ้นเนาะก็จะเป็น feel แบบวัยทำงานอะไรเงี้ยน่ารักเออแบบเฮ้ยเนื้อหาข้างในก็คือเป็นแบบเนี้ยแหละทุกคนมันก็จะมีความ feel good แล้วก็ใจฟูดีต่อใจต่างๆบอกเลยนะคะว่าตัวของรูปเล่มเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะคะทั้งตัวของปกหลักแล้วก็ปกสวมเนาะเรียนว่าค่อนข้างที่จะน่าเก็บแล้วก็น่าสะสมมากๆนะคะก็คือคุ้มค่ากับราคาเนาะนอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีของแถมแหละไม่ว่าจะเป็นอาโปสการ์ดนะคะทุกคนภาพก็จะตรงกับปกด้านในแล้วก็จะมีที่คั่นหนังสือทั้งหมดสองอันนะคะก็ประมาณนี้นะทุกคนรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีมากแถมมาค่อนข้างที่จะคุ้มเลยแหละเรียนว่าใครที่มองหาเรื่องนี้อยู่แล้วก็แบบคืออยากจะเก็บเป็นตัวของรูปเล่มเนี่ยเรนแนะนำเลยนะคะเพราะว่าตัวของรูปเล่มเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก มาพูดถึงตัวในเรื่องกันบ้างนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงบ้างโดยเรื่องนี้นะครับก็จะพูดถึงความรักต่างวัยครับระหว่างเจดกับไม้เจดเนี่ยจะเป็นนายเอกของเรื่องนะครับเป็นผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเขาเนี่ยจะเป็นลูกคนกลางนะครับหน้าตากลางๆความสามารถก็กลางๆไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเขาก็จะถูกรายล้อมไปด้วยเพื่อนสนิทของเขาทั้งสองคนที่หล่อแล้วก็โดดเด่นมากๆเขาก็เลยเปรียบเสมือนสะพานนะครับคอยเชื่อมไปหาคนอื่นๆที่ต้องการเข้าหาเพื่อนของเขาด้วยนิสัยของเขาที่เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนน่ารักเข้ากับคนได้ง่ายไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็เลยจะเป็นคนที่แบบคอยเชื่อมต่างๆคอยแบบรับฝากของไปให้คนนั้นคนนี้เออเขาก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่เพราะว่าเขาก็มีส่วนได้แล้วก็คือจะมีของแถมเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาก็เป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วก็เลยเป็นคนดีสำหรับเขาจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเจนเนี่ยก็ได้เจอกับไม้นะครับเป็นเด็กฝึกงานที่เข้ามาในแผนกไม้เนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในการดูแลของเจดดังนั้นพวกเขาก็เลยค่อนข้างที่จะสนิทกันตอนนั้นนะครับเจดคิดว่า ไม้อะก็คงเล็งเพื่อนของเขาอยู่แหละเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นหน้าตาก็คือแบบดีมากเขาเป็นคนธรรมดาเนาะดังนั้นเนี่ยไม้ก็คงไม่ได้มาสนใจอะไรเขาแล้วไม้ก็เป็นคนที่เข้าหาเขาจริงๆนะคะแบบดูแลดีมากๆ take care ต่างๆเขาก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นแบบการตีสนิทในช่วงแรกๆแล้วก็หวังผลประโยชน์แหละซึ่งเขาก็แบบมีผลได้ด้วยเหมือนกันดังนั้นนะคะพวกเขาก็เลยเริ่มสนิทกันนะคะมีการไปรับไปส่งกันเพราะว่าไม้เนี่ยเป็นคนที่สุภาพมากๆแล้วก็น่ารักมากๆนะคะเป็นคนที่แบบมองภายนอกก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าเข้าหาดูเป็นคนดีไม่เจ้าชู้อะไรดังนั้นนะครับความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เลยเดินทางแล้วก็พัฒนากันแบบเร็วมากๆสนิทกันมากๆนะครับพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยแบบตัวติดกันเลยอะทุกคนไปทำงานด้วยกันกลับบ้านด้วยกันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คนภายนอกก็มองว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบลึกซึ้งต่อกันแต่เจนก็คือไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าไมค์ก็คงแบบจ้องเพื่อนเขาอยู่อะไรเงี้ยครับจนกระทั่งเวลาผ่านไปนะครับเจนเนี่ยก็เริ่มหวั่นไหวกับไมค์นะครับเริ่มคิดว่าเฮ้ยการดูแลแบบเนี้ย take care แบบเนี้ยเออมันน่ารักนะครับทำให้เขาเนี่ยหวั่นไหวแล้วก็ใจฟูขึ้นมาแต่คิดว่ามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาอะหน้าตาธรรมดาเลยแบบไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยซึ่งไมค์ก็คงจะชอบเพื่อนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออแต่เขาก็คิดว่าถ้าเป็นเขามันก็คงจะดีเนาะจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับไมค์เนี่ยก็เลยสารภาพรักกับเจดตอนนั้นนะครับเจดก็แบบอึ้งไปเหมือนกันเขาคิดว่าเขาเป็นคนธรรมดาเออแบบคนที่หล่อมากๆอะมาชอบเขามันเป็นไปได้ยังไงเขาก็ค่อนข้างที่จะช็อกเหมือนกันทำตัวไม่ถูกการที่เขาทำตัวไม่ถูกไม่ตอบแบบตกลงหรือว่าปฏิเสธเนี่ยทำให้ไมค์ก็ค่อนข้างที่จะคิดมากว่าเฮ้ยหรือว่าพี่เขาไม่ได้ชอบเรานะเออก็แบบมีการตีตัวออกห่างไปเหมือนกันดังนั้นนะครับความสัมพันธ์ในช่วงนั้นน่ะมันก็จะแบบเคยไม่ได้มีการคุยกันเกิดความเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยแต่ผลสุดท้ายนะครับพวกเขาก็สารภาพว่าเออชอบกันละกันด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละซึ่งไมค์นะครับก็คือชอบเจดตั้งแต่แรกเจอแล้วแล้วก็สนใจจริงๆมันก็จะมี background ก่อนหน้านั้นอยู่เหมือนกันที่พวกเขาเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนไมค์ก็คือประทับใจเจดที่เจดอะเดินไปหาน้องหมาตัวนั้นเออก็แบบดูแลแล้วก็ใส่ใจทั้งๆที่ถ้าเกิดเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยก็คงจะปล่อยผ่านซึ่งก็เลยเป็นความสนใจนะตอนนั้นพอมาเจอกันก็แบบเฮ้ยพี่คนนี้แหละเออน่าสนใจน่าเข้าหาพอมาเรียนรู้นะได้รู้จักกันก็รู้สึกว่าเจเนี่ยเป็นคนที่น่ารักจริงๆอ่ะเออแล้วก็แบบควรค่าที่จะรักจริงๆพอสุดท้ายนะครับพวกเขาทั้งสองคนก็เลยรักกันไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ support เต็มที่ครอบครัวก็ support เต็มที่นะครับก็เลยเป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบสวยงามมากๆผลสุดท้ายก็เลยจบลงได้อย่าง happy มาพูดถึงความรู้สึกของเลนะครับหลังจากที่อ่านเรื่องนี้จบไปแล้วบ้างนะครับว่าเลนะรู้สึกยังไงเนาะเรียกว่าเรื่องนี้นะครับพอเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แบบมากเป็นการพูดถึงความรักของคนคนหนึ่งครับที่หน้าตากลางๆนะครับความสามารถก็กลางๆไม่ได้โดดเด่นอะไรมากจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยคงไม่มีใครสักคนมาชอบเขาหรอกจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับได้เจอผู้ชายที่หล่อมากๆมาตกหลุมรักเขา รักในตัวตนของเขาจริงๆอ่ะแล้วก็มองเห็นคุณค่าของเขา ซึ่งเป็นความรักที่สวยงามมากๆแต่ว่าเรื่องนี้นะครับสะท้อนในเรื่องของภาพลักษณ์ได้ดีมากๆเรามักจะคิดว่าคนที่หล่อเนี่ยก็คือเป็นคนที่ได้อะไรมาง่ายๆซึ่งเอาจริงๆแล้วอะเรียกว่าคนที่หน้าตาแบบไหนก็ตามทุกคนก็ต่างพยายามด้วยกันทั้งนั้นนั่นแหละและท้ายที่สุดแล้วอะไม่ว่าเราจะหน้าตาแบบไหนเราก็มีสิทธิ์นะครับที่จะรักใครสักคนแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรักเรียกว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นการพูดถึงความรักแล้วก็เป็นการพูดถึงภาพลักษณ์ที่ดีมากทุกคนแล้วก็แบบน่าสนใจมากๆดังนั้นนะครับในเรื่องของพล็อตเรื่องแล้วก็การบรรยายต่างๆนะครับเลนก็เลยให้เต็มไปเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้สิบเต็มสิบไปเลยในเรื่องของอารมณ์ต่างๆของเรื่องนี้นะครับเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความน่ารักมากๆแบบก็ไก่ล้านตัวเลยทุกคนมันจะเป็นความแบบกุ๊กกิ๊กต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องพระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่สุภาพมากๆแล้วก็แฝงความเจ้าเล่ห์ไว้อยู่ข้างในเหมือนกันซึ่งในของเราเนี่ยจะเป็นคนที่ใส่ซื่อดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเวลาเล่นอ่านนะครับก็จะลุ้นแบบน่าติดตามไปด้วยว่าเฮ้ยพวกเขาเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากนั้นแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างมันก็จะเป็นความฟินต่างๆที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติและว่าเรื่องนี้นะครับอารมณ์ต่างๆของเรื่องเนี่ยทำได้ดีมากๆแบบเฮ้ยมันโรแมนติกจริงๆอ่ะแล้วก็น่ารักแบบ feel good มากๆดังนั้นนะครับเลนก็เลยให้สิบเต็มสิบไปเลยในเรื่องของราคานะครับจริงๆแล้วอ่ะเราก็มีการเกริ่นๆไปแล้วนะครับในช่วงต้นคลิปว่าเรื่องนี้เนี่ยราคาประมาณไหนมันคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับในเรื่องของรายละเอียดต่างๆที่เรนได้เล่าไปเนาะดังนั้นก็คือไม่น่าจะแบบเกินจริงแหละทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคาและก็เลยให้สิบเต็มสิบนั่นเองนิยายเรื่องนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับเรนว่าใครที่มองหานิยายที่บรรยายดีนะครับเพราะเรื่องแปลกใหม่พูดถึงความรักต่างวัยนะครับที่นางเอกเนี่ยจะอายุมากกว่าพระเอกเนาะแล้วก็เป็นความน่ารักต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องค่ะทั้งตัวของรูปเล่มตัวของเรื่องราวต่างๆแล้วก็การบรรยายที่เรนว่าบรรยายได้แบบน่าสนใจนะครับแล้วก็น่าลุ้นน่าติดตามทั้งๆที่เรื่องนี้เนี่ยเป็นการบรรยายเนื้อหาที่มีความกระชับนะครับแต่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่นางเอกของเราเนี่ยจะรู้สักทีว่าเขาก็รักเรานั่นแหละเออมันก็จะเป็นแบบความน่ารักต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องเนาะแอบกระซิบนิดนึงว่าทุกคนเรื่องนี้นะครับมี เอ็น ซี ด้วยบอกเลยว่าบรรยายได้ดีมากแล้วก็จะเห็นไหมในแบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนเออเป็นความแบบหื่นๆอยู่เหมือนกันดังนั้นนะครับใครที่มองหาเรื่องราวในลักษณะประมาณนี้พอเรื่องลักษณะประมาณนี้นะครับเรียนว่าเรื่องนี้ก็คือไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย